I wouldn't eat it. It's dirty.
Then let's go somewhere else.
ฮะฮะให้อย่างนะ เอ่อบอกภาษาไทยเลยบอกค่ะ ดิฉันฟังบ่ฮู้เรื่องดอก <laughs> เนาะ
ก็แค่บอกว่าส้มตำร้านคุณเนี่ยน่ากินน่ากิน ใช่ไหมแก
ใช่ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณนะจ๊ะ
Can you see? She's so stupid.
Yes.
I see it.
มินว่าผู้หญิงสองคนนี้เขาพูดแรงเกินไปนะคะพี่ฟุ๊ก
ต้องเป็นคนแบบไหน ทำไมถึงเที่ยวดูถูกคนอื่นแบบเนี้ย
Look here. Her is dirty and uneducated. กลับจากเรียนต่อรอบเนี้ย ฉันว่าฉันจะพักอีกสักหน่อยอะแก
นี่ยายไมายแกเรียนจบช้ากว่าฉันตั้งปีหนึ่งแกยังจะพักอีกเหรอ
โอ้ยก็ฉันขี้เกียจเรียนป่ะ กว่าจะเรียนจบได้ เอ้ย เอางี้ แกเนี่ยบินไปเรียนต่อปอโทเป็นเพื่อนฉัน ฉันจะได้ไม่เหงาไง
ไม่เอาอะตอนนี้ฉันมีงานที่ดีอยู่แล้ว ฉันอยากอยู่ไทยต่อ แต่ถ้าฉันอยากเรียนต่อเมื่อไหร่อะเดี๋ยวฉันบอกนะ
อืม ก็ได้ เอ้ย ว่าแต่เรื่องที่พ่อแกจะจับให้แกแต่งงานเนี่ย เป็นยังไงคะ เล่าให้ฉันฟังหน่อยดิ
อืม ตอนนี้ฉันก็โอเคแล้วแหละ เห็นพ่อฉันบอกว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ ทั้งหล่อแล้วก็รวย แถมบ้านมีธุรกิจหลักร้อยล้านเลยนะ
ฮะ ร้อยล้านเลยเหรอ อุ้ยทำไมแกโชคดีอย่างนี้วะ นี่ แล้วแบบนี้เพื่อนฉันกับผู้ชายคนนั้นเนี่ย ไปถึงไหนกันเลยจ๊ะ
ถึงไหนอะไรล่ะ ฉันกับเขายังไม่เคยเจอหน้ากันเลย เห็นพ่อฉันบอกว่าอาทิตย์นี้แหละที่จะนัดทานข้าวกัน
โอ้ยแต่ไม่เป็นไรหรอก เพื่อนฉันเนี่ยทั้งสวยแล้วก็เก่ง ฐานะก็ดี ไม่มีใครกล้าปฏิเสธแกหรอก
ก็ขอให้มันเป็นแบบที่แกพูดแล้วกัน
เออ ว่าแต่แถวในหมู่บ้านแกเนี่ย มีอะไรขายปะ ฉันหิวอ่ะ
ไม่มีหรอกแก อ๋อ หน้าหมู่บ้านฉันมีร้านส้มตำอยู่ร้านหนึ่งเห็นคนต่อคิวเยอะมาก ไปลองกินไหม
โอ้ยสกปรกปะ นี่ถ้าสกปรกแบบทริปที่เราไปเที่ยวที่อินเดียแล้วไปกินอยู่ที่นู่นนะ ฉันไม่เอาด้วยอ่ะ กินแล้วก็อีอ่ะ
ฉันไม่แน่ใจอะแก แต่คงไม่หรอกมั้ง เห็นคนต่อคิวเยอะขนาดนั้นอะแกต้องไปลองดู
อืม ก็ได้ ไม่มีอะไรกินแล้วอ่ะ
ปะหิวแล้วท้องร้องหลายรอบแล้วเนี่ย
แล้วอยู่ตรงไหนเนี่ย
แม่เราไปแม่ ดูค่ะพาโดนเด้
แป๊บนึงจ้าแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ฝันก่อน
โอเค โอเค นี่สิกว้างโคกมาจากบาทนะแม่นะ
เป็นไงบ้างอะมิ้นงานที่บริษัทแกอะ
ก็มีปัญหาอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ อย่างว่าเจ้าของบริษัทเขาเป็นคนไทยก็มีปัญหาให้แก้อยู่ตลอดอะ
ก็พี่บอกแล้วให้มาทำที่บริษัทพี่ก็ไม่เชื่อทำไมต้องไปเป็นลูกน้องที่บริษัทคนอื่นด้วยล่ะ
โห มิ้นก็แค่อยากหาประสบการณ์อะ อีกอย่างหนึ่งมิ้นคิดว่า พี่ฟุกบริหารบริษัทตัวเองเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วนะ ไม่เห็นจำเป็นต้องไปช่วยอะไรเลย
มันก็จริงแต่พี่ก็อยากให้แกมารับช่วงต่อพี่จะได้มีเวลาไปคิดโปรเจกต์อื่นบ้าง
อืมเข้าใจแล้วถ้างั้นรอไปก่อนนะพี่ อ่า แม่จ๋า เสิร์ฟให้แน่แม่โต๊ะสองด้วยแม่เด้อ
จ้า
อันนี้แม่ โอเค
มาแล้วจ้า
โคกต่อไป ตำไทย อืม เฮ้ย หอมบักคักเลยว่ะ จวด เอ้า เอ่อ เอาอย่างดีค่ะที่ใส่ถุงให้กินกลับบ้านสั่งได้เลยนะจ้า
เอาไงดีแก
The place is dirty. It's not good to eat.
What are you talking about?
What you want? Look at her. She don't get it. Hi. Can you speak English?
อ่ะฮะให้อย่างนะ เอ่อบอกภาษาไทยได้บ่ค่ะ ดิฉันฟังบ่ฮู้เรื่องดอก <laughs> เนาะภาษาไทยเนาะ
เออขอโทษทีนะคะ พอดีว่าเพิ่งเรียนจบนอกมาค่ะ ก็เลยอาจจะติด speak English นิดหน่อยอะค่ะ ฉันบอกแกแล้วเขาไม่รู้เรื่อง
อ๋อ เอ่อ แล้วเมื่อกี้คุณสองคนพูดอะไรกันเหรอ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็แค่บอกว่าส้มตำร้านคุณเนี่ยน่ากินน่ากินใช่ไหมแก
ใช่ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ
เนาะน่ากินอ่ะ
ใช่ น่ากินมากเลยอ่ะ
จ้าจ้าขอบคุณนะจ๊ะ
Can you see? She's so stupid.
Yes, I see it.
ไม่ต้องหรอกพี่ รอดูไปก่อน
แต่พี่ว่าทำแบบนี้มันก็เกินไปนะ
เออน่ะ เชื่อมิ้นเถอะ กินต่อ อ่ะ แล้วสรุปพวกคุณจะเอาอะไรดีจ๊ะ ถ้าถ้าจะเอาอะไรก็สั่งได้เลยนะ เดี๋ยวโคกนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวฉันตำให้จ้ะ
เอาไงดีอะแกยายแม่ค้านี่ก็ตื้อจังเลย ฉันไม่อยากกินอะ
เออ ฉันก็ไม่กินเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวซื้อๆไปแล้วกัน แล้วก็ไปให้ยามหน้าหมู่บ้านแกกินเอา
ทิพย์ ตำครกนี่แล้วเหลืออีกสองครกเด้อตำปูปลาร้าเอาเผ็ดกลาง
จ้าแม่ มะละกอที่เดแล้วไปถ้าแล้วแล้วมานี่แม่
อ้าวได้แล้วเอาไป
โอเค
อ้าว พวกเจ้าสองคนน่ะ สั่งหรือยัง สั่งได้เลย เอาหยังล่ะสิเฮ็ดให้
เขาพูดว่าอะไรวะแก ฉันฟังไม่รู้เรื่องอะ
แม่ฉันบอกว่าถ้าพวกคุณอยากได้อะไรสั่งได้เลยจ้า
อ๋อ งั้นฉันเอาส้มตำไทย แล้วก็น้ำตก แล้วก็ไก่ย่างสองไม้
นี่ยีนุชสั่งอะไรเยอะแยะเนี่ย เสียดายเงินไม่ได้ซื้อไปกินเองนะเว้ย คือเพื่อนฉันมันสั่งไปกินเองอะค่ะ มันเยอะไปกลัวว่าเพื่อนจะกินไม่หมดอะค่ะ
สรุปจะเอาไหมจ๊ะ
เอาค่ะ เอา เอาค่ะ
กระดาษจดค่ะ จดได้เลยนะจ๊ะ
นี่จ้ะ
รอสักครู่นะจ๊ะ
I wouldn't eat it. It's dirty.
Then let's go somewhere else.
มินว่าผู้หญิงสองคนนี้เขาพูดแรงเกินไปนะคะพี่ฟุก
ต้องเป็นคนแบบไหน ทำไมถึงเที่ยวดูถูกคนอื่นแบบเนี้ย
Look here. Her is dirty and uneducated.
Only a fool would buy that.
Shut up!
นี่นี่เธอพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยเหรอ
Highly educated but don't insult me very rude.
ไม่จริงอะนี่แกฟังพวกฉันพูดรู้เรื่องได้ยังไงอะ
คิดว่าตัวเองมีความรู้เรียนสูงแล้วจะมาดูถูกคนอื่นได้อย่างนั้นเหรอ ฉันได้ยินพวกคุณสองคนพูดจาดูถูกคนอื่นมาตั้งนานแล้ว หน้าตาก็ดีนะคะ แต่ไม่น่ามีนิสัยต่ำตมแบบนี้เลย
ใช่ คนที่มากินอาหารร้านนี้ มันไม่จำเป็นต้องเป็นคนชั้นต่ำแบบที่พวกคุณว่าหรอกนะ
ไม่จริงอะนี่นี่พวกแกฟังอังกฤษที่ฉันสองคนพูดรู้เรื่องหมดเลยเหรอ
ฉันฟังออกตั้งแต่คำแรกที่พวกคุณพูดกันละแต่ฉันแค่ไม่อยากจะตอบโต้ก็เท่านั้นเอง เห็นไหมคะว่าคนที่พวกคุณดูถูกก็เป็นแม่ค้าข้างทางเขาก็มีความรู้ความสามารถไม่แพ้ไปกว่าพวกคุณเลยแต่สิ่งที่เขามีมากกว่าพวกคุณคือคุณธรรมในจิตใจเขาค่ะ
เอาไงดีเนี่ยยีนุช
อ้าวนุชมาซื้ออะไรกินลูก
คุณพ่อมาพอดีเลย คุณพ่อช่วยหนูด้วยค่ะ
มีเรื่องอะไรกันเหรอ
ก็ลูกสาวของคุณลุงอะสิคะอยู่ดีๆก็มาดูถูกฉันหาว่าฉันจนไม่มีการศึกษาแถมมาบอกว่าร้านฉันสกปรกด้วยค่ะ
จริงหรือยายนุช
คุณลุงสมศักดิ์ สวัสดีครับ
อ้าวฟุกมากินข้าวร้านนี้นะลูก
ใช่ครับ นี่นุชลูกสาวของคุณลุงที่เคยคุยกันว่าจะให้แต่งงานกับผมใช่ไหมครับ
ใช่นี่แหละยายนุชลูกสาวลุงเอง
ถ้างั้นผมขอบอกคุณลุงตรงๆเลยนะครับ ผมคงไม่เอาผู้หญิงที่มีการศึกษาแต่จิตใจต่ำแบบนี้มาเป็นภรรยาแน่นอนครับ
แรงมาก เจ็บมาก
อุ๊ย <laughs> สมน้ำหน้านะคะ ปากแบบเนี้ย สมควรแล้วค่ะ อยู่คนเดียวต่อไปนะคะ ไม่ต้องมีผัวหรอก สงสารผู้ชายเขาน่ะ
แรงมาก so hard อะแก แบบ hard เลย hard
นี่ค่าอาหารครับ ไม่ต้องทอนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปเถอะมิ้น
ฝากไปแล้วแก
พ่อผิดหวังในตัวแกมากนะนุช กลับบ้านเรามีเรื่องต้องคุยกันไป
Daddy โอ้ยไม่ช่วยฉันด้วย Daddy ฉันจะโดนพ่อด่าแน่เลยแก เอาไงดีอะแก
กลับดิจีทำเผือกไรเรา
กลับไปฉันก็โดนด่าดิ
โอ๊ยกลับเถอะ แต่นี่ยิ้มอะไรไม่ทราบยะ
ยังไม่เลิกปากแจ๋วกันอีกใช่ไหม ได้ไม่ไปดีๆใช่ไหมออกร้านฉัน ไป ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้เลยออกไปจากร้านฉันไป ไป โอ้ อืมต้องให้หุนหวย เฮ้ย แม่เก็บร้านแม่ว่าครั้งว่าค้าแล้วมันเนี่ยล้มเสีย นี่แกแกมาทำอะไรที่นี่ไอเด็กวัด อย่าบอกนะว่ามาหาข้าวกินอ่ะมันไม่มีให้แกกินหรอกนะ
เปล่า ฉันแค่จะมารับข้าวกล่องที่ฉันสั่งไว้เฉยๆ
ไม่ไม่อะยังไงที่ก็ไม่เชื่อ
แต่ว่า
แกไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละ แกหิวข้าวมากนะใช่ไหมได้เดี๋ยวฉันจะส่งเคราะห์ให้ เอานี่ฉันให้กินฟรีเอาไปสิ นี่ก็สิบโมงแล้วทำไมยีมิ้นมาสายจังเลยเนี่ย
นี่คุณ ขวดทิ้งตรงนี้ไม่ได้นะครับ ถังขยะก็อยู่แค่ไม่ไกลเนี่ย
แล้วจะทำไม ฉันจะทิ้งตรงนี้ อีกอย่างนี่มันก็หน้าบริษัทรีไซเคิล เดี๋ยวแม่บ้านเขามาเก็บของเขาเองแหละ
ไม่ได้นะครับ ขวดก็ต้องเอาไปทิ้งในถังขยะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมฉันรู้สึกคุ้นๆหน้าแกจัง อ๋อ ไอเด็กวัด
เออ จะว่าแบบนั้นมันก็ใช่ ว่าแต่คุณรู้จักผมด้วยเหรอครับ
นี่แกจำฉันไม่ได้จริงๆเหรอ ฉันทิพย์ลูกสาวป้าหยกที่แกเคยไปขอข้าวกินอยู่บ่อยๆไง
อ๋อจำได้แล้วทิป เปลี่ยนไปมากเลยนะเนี่ย เห็นประโยคบอกว่าคุณไปทำงานที่กรุงเทพนี่
ใช่ ฉันเปลี่ยนไปเยอะ เพราะฉันสวยขึ้น แต่แก ดูสกปรกเหมือนเดิมเลยนะ แล้วนี่ไป ขโมยเสื้อผ้าใครเขามาใส่ละเนี่ย ไม่พัฒนาเลยจริงๆ อ๋อ แกมันเป็นแค่เด็กวัดอะเนาะ ก็คงจะไม่มีปัญญาหาเงินซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆ
ทำไมคุณถึงพูดแบบนี้
ฉันเห็นยังไง ฉันก็พูดไปแบบนั้นแหละ ฉันไปสมัครงานดีกว่า โห มิ้น ไหนแกบอกว่าไปสมัครงานที่เดอะซัน แล้วเราจะได้งานนี้ไง
เอาน่าทิป มีโอกาสเราก็ต้องคว้าไว้ก่อนนะ จะได้หรือไม่ได้เนี่ยก็ต้องลองดู
อืม แล้วแต่แกก็แล้วกัน เดี๋ยวแกนั่งรอที่หน้าร้านก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อน มันร้อน
โอเค
คุณครับพอดีผมจะสั่งข้าวกล่องกับป้าหยกนะครับ เออ แม่ครับ
อ๋อพอดีว่าป้าหยกไม่อยู่อะค่ะ ลูกสาวเขาก็ไปอาบน้ำถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวสั่งไว้กับฉันก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวฉันบอกลูกสาวป้าหยกให้
รายการอาหารทั้งหมดอยู่ในกระดาษแผ่นนั้นแล้วนะครับ
โอ้โหแล้วทำไมสั่งเยอะจังเลยคะเนี่ย ฮะฟุก ชื่อคุณ อ่ะนี่ ฟุก
คุณ มิ้นใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้เจอตั้งนาน
ใช่แล้วมิ้นเองจำได้ด้วยอ่ะ นี่แล้วฟุกเป็นไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีแล้วมิ้นล่ะหายไปไหนมาตั้งนาน
อ๋อพอดีว่าฉันไปทำงานที่กรุงเทพมาแต่ว่าบริษัทล้มละลายพนักงานก็ถูกไล่ออกหมดเลยฉันก็เลยต้องกลับมาหางานทำที่นี่ แต่ฉันไปสมัครงานมาด้วยแหละชื่อบริษัทอะไรนะ The Sun แกรู้จักไหมอ่ะ
The Sun The Sun ที่ทำเกี่ยวกับวัสดุรีไซเคิลน่ะเหรอ
ใช่แล้วแหละ เออว่าแต่ แกทำงานอะไรอยู่เหรอ
ครับเดี๋ยวผมรีบไปนะครับ เออมิ้น แกก็อย่าไปบอกใครนะว่าฉันเป็นคนสั่งอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออทำตามที่ฉันบอกแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเอง เดี๋ยว ยังไงแกถ้าฉันไม่ได้มาเอาอ่ะแกก็ส่งตามที่อยู่ที่ฉันให้ไปในกระดาษนะ ฉันขอตัวกันนะ
แม่นะแม่เงินก็ไม่ได้ ใช้อย่างกับเป็นลูกจ้างเลย
ทำไปเถอะนาบ่นอยู่ได้ค่าน้ำค่าไฟค่าข้าวที่แกกินอยู่ทุกวันนี้ก็เงินฉันทั้งนั้นแหละ บ่นอยู่ได้
แม่ถ้าหนูเหนื่อยนะแม่ใช้หนูทุกวันเลยตื่นเช้าก็ตื่น นี่แกแกมาทำอะไรที่นี่ไอเด็กวัด อย่าบอกนะว่ามาหาข้าวกินอ่ะมันไม่มีให้แกกินหรอกนะ
เปล่าฉันแค่จะมารับข้าวกล่องที่ฉันสั่งไว้เฉยๆ
อ้าวฟุกเองเหรอที่เป็นคนสั่งข้าวร้อยกล่องอ่ะป้าก็คิดว่าใคร
อะไรนะแม่กำลังจะบอกทิพย์ว่าไอเด็กวัดเนี่ยนะมาสั่งข้าวกับเราหนึ่งร้อยกล่อง ไม่ไม่อะยังไงทิพย์ก็ไม่เชื่อ
แต่ว่า
แกไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละ แกหิวข้าวมากนะใช่ไหมได้เดี๋ยวฉันจะส่งเคราะห์ให้ เอานี่ฉันให้กินฟรีเอาไปสิ
ใจเย็นๆก่อนทิพย์ฟุกเขาอาจจะเป็นคนสั่งข้าวกล่องก็ได้นะ
โอ้ยคุณแม่มันจนขนาดนี้มันไม่มีปัญญาจ่ายหรอกค่ะเอาไป เอาไปกินสิ
ทิพย์แกทำเกินไปแล้วนะพอได้เลยลูกฟุกกลับไปก่อนเถอะ
ครับ
โหยคิดเหรอว่าฉันจะเชื่อ มิ้นทำไมแกไม่บอกฉันว่าวันนี้เราจะต้องมาส่งข้าวเองอ่ะ
อืมขอโทษทีแกฉันลืมบอกอ่ะ
อืมอืมไม่เป็นไรอ่ะรีบส่งรีบกลับเถอะฉันร้อนจะแย่อยู่แล้ว เฮ้ย ฟุกนี่แกมาทำอะไรในบริษัทนี้
ก็ฉันทำงานอยู่ที่นี่แล้วทำไมจะเข้ามาไม่ได้ล่ะ
อ๋อพอดีว่าฟุกเขาเป็นคนสั่งข้าวให้มาส่งที่บริษัทน่ะ ฉันลืมบอกแกเลย
นี่แกเป็นคนสั่งข้าวกล่องหนึ่งร้อยกล่องจริงๆเหรอ มิ้นทำไมแกเพิ่งมาบอกฉันเนี่ย
ผมเป็นคนบอกมิ้นเองแหละ ว่าไม่ให้บอกใคร
หัวหน้าคะเซ็นเอกสารเบิกของให้หน่อยค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ฮะ นี่แกเป็นหัวหน้าเหรอ
ใช่ครับ ผมเป็นหัวหน้าช่างที่บริษัทแห่งนี้ ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าเด็กวัดจนๆแบบผมจะมาถึงทุกวันนี้ได้ มิ้น ผมมีข่าวดีจะบอก คุณได้งานทำที่นี่นะ
จริงเหรอฟุกเฮ้ยขอบคุณมากนะ
แล้วฉันล่ะ ฉันก็มาสมัครพร้อมมิ้นนะ
คนที่มีความคิดต่ำๆชอบดูถูกคนอื่นแบบคุณ บริษัทนี้เขาไม่ต้องการหรอกครับ
ฉันขอโทษนะ ช่วยรับฉันเข้าทำงานเถอะ คือฉันไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับฉันแล้วอะนะ รับฉันเถอะนะฟุก ช่วยคุยให้ฉันหน่อยนะ
ไม่ได้หรอก แต่มันก็ไม่แปลกหรอกนะ ที่คนอย่างคุณจะหางานไม่ได้
นะฟุก ช่วยคุยให้ฉันหน่อยนะ ให้ฉันทำตำแหน่งอะไรก็ได้ ขอให้เข้าบริษัทนี้ได้นะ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 
จริงเหรอ
จริงสิ ให้ฉันทำอะไรก็ได้นะ ขอให้ฉันได้ทำงานที่นี่ก็พอแล้ว
งั้นฉันก็จะให้เธอทำงานเป็นแม่บ้าน ไปล้างส้วม เธอโอเคไหม
อะไรนะ รูปร่างหน้าตาอย่างฉันเนี่ยนะจะให้ฉันไปทำงานแม่บ้านล้างส้วมด้วย ฉันไม่เอาด้วยหรอก
รับได้ก็รับ รับไม่ได้คุณก็เชิญออกไปจากบริษัทนี้
เออ ไม่ทำก็ได้วะให้ทำอะไรก็ไม่รู้แม่บ้านล้างส้วมเฮ้ยแกก็เหมือนกันทรยศเพื่อน เอาไปเลยเข้ากล่องไป
แล้วคิดว่าคนที่ชอบดูถูกคนอื่นแบบคุณ มันจะเจริญเหรอ ออกไป รีบออกไปจากบริษัทได้แล้ว